ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับการรีวิวหมวกที่เราเพิ่งปิดมาใหม่นะครับผมก็คือ หมวกช้างนั่นเอง <laughs> เป็นหมวกเก่านะครับผมแต่ว่าคือก็เพิ่งปิดมานะครับ คือจริงๆก็เป็นหมวกที่อยากได้นะครับ คือเอามาแบบเลหลังนะครับ ซึ่งเลหลังในราคาถูกมากนะครับ ผมก็คือประมาณพันกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับสำหรับหมวกช้างนะฮะ skill ของหมวกช้างนะครับ เพิ่มการคุมเต่า 53% นะครับ เมื่อไม่แสดงผลจะบวก 2% ไปเรื่อยๆนะครับ และถ้าเกิดว่าแสดงผลก็คือจะกลับไปเป็น 35% นะครับ อีก skill หนึ่งที่พิเศษขึ้นมานะครับ ก็คือเมื่อตกไปยังพื้นที่หัวมุมมีโอกาส 35% ยิงปืนฉีดน้ำไปยังพื้นที่ที่เลือกภายในแถวก็คือเป็น skill ของไอรินสีการดีนะครับ ผมก็คือประมาณนั้นนะฮะก็คือ เราเปิด ฉีดน้ำนะครับ ผมไปยังพื้นที่ที่เลือกนะครับ แล้วก็เลือก แล้วก็บังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในระยะฉีดน้ำไปยังพื้นที่ของเราด้วยนะครับผม ก็ทำมาเล่นๆนะครับ คือเอามาไม่ได้ใช้เลย แต่ทำมาเล่นๆนะครับ เอามาเล่นกับ Evo d i l i t นะครับ จะจี้ประมาณนี้นะครับ คือเอาไว้เล่นแบบว่าขำๆนะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะฮะ ขอให้เปิดก่อนก็พอนะครับ เพราะว่าจะเป็น skill ติดตั้งสวนองุ่นนะครับ ก็คือจะเอามา combo กับตัว skill ปลูกนะครับผมก็ ที่ใช้ก็เป็น dark รองเท้านินจานะครับ เป็น monster หลุมดำนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าโล่ออฟมุดหลุมนะครับ ก็ลองเอามาเล่นขำๆดูนะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับคลิปนี้ <laughs> ก็ใครที่มี Evo d i l i t แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปเล่นยังไงก็ลองเล่นตามสูตรนี้ก็ได้ หรือจะไปพลิกแพลงเล่นอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าคือผมเอาไว้เล่นขำๆเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้เอาเล่นเป็นตัวหลักแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นป่ะเดี๋ยวลองไปชมกันได้เลยครับว่าลองเล่นแบบ <laughs> ฮาๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงเอาไว้ไปชมกันได้เลยครับผม เอาละครับผมเจอกับ Evo เซียวลี่นะฮะมา เปิดก่อน <laughs> ได้เลย ขอเปิดก่อนอย่างนี้เลยแจ๋ว ฮึบ หมอช้างทำงาน ฮึบ สร้างไปลิ สร้างไปอีก รองเท้านินจาออกนะครับผมเลือกไปยังพื้นที่ โอเคผมเลือกตรงนี้ มัน รู้สึกว่าถ้างั้นรองเท้านินจาน่าจะไม่ค่อยคอมโบเท่าไหร่นะ ฮึบ ฮึบ ต้องรู้รองเท้านินจาออกรอบนี้อ่ะ โอเค ออก ฮึบ ฮึบ รองเท้านินจาออกอีกแล้วครับท่าน ฮึบ ย้ายในแถวออกฮึบ ฮึบ ไม่มีอะไรให้สร้างนะครับผมอ่ะแล้วปืนฉีดน้ำออกอีก เอา เข้าไปเอา อะไรออกอีกไหม ปืนฉีดน้ำ <laughs> ยืนดูนิ่งๆไปครับยืนดูนิ่งๆไป โจ้ เห็นไหม มันเล่นขำๆได้ <laughs> เปิดที่หลังก็ยืนดูนิ่งๆไปครับไม่ต้องมาซีเรียสยืนไปเลยแต่ถ้าโดนเปิดก่อน ก็ตายนะครับแต่ถ้าเปิดที่หลังเห็นไหม <laughs> เมื่อไหร่มึงจะแก้เนี่ย โอ้โหโอเค ต่อไหมโอ้โหบอกแล้วว่ามันเล่นขำๆได้นะครับขอแค่เปิดก่อนนะครับผมก็ เพลินอ่ะมาอีกสักตาหนึ่งนะครับ เอาละเจอกับ อีโวเบลมา <laughs> ขอให้เปิดก่อนแค่นั้นพอ ฮึบ ฮึบ ปึ้งออกนะฮะ ฮึบ ฮึบ โอ้โหรองเท้านินจาออกว่ะ คูณ2ฮึบ ผมว่าจริงๆใส่รองเท้านินจากับ อีโวไดลิสก็อาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ ฮึบ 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 พื้นที่ที่จะสร้างเหรอ ไม่สร้างครับ ปืนฉีดน้ำช้างออกอีกอะครับ 7ไป ไม่น่าจะจบเลยนะเพราะว่ามันบั๊กนะครับเห็นไหม รองเท้านินจาออกครับ ฮึบ เนี่ย เปิดก่อนก็ยืนนิ่งๆไปครับ เปิดที่หลังก็ยืนนิ่งๆมองไป โอ้โห ดูดิ ดูมันไปงอก โอ้โห เฮ้ย สายนี้แม่งน่าสนว่ะ คือมันดีตรงที่มันไม่ต้องสร้างแลนด์มาร์คด้วยนะครับ ตัวนี้คือไม่จำเป็นต้องสร้างแลนด์มาร์คนะครับ คือสร้างเมล็ดพันธุ์ไปเรื่อยๆอ่ะ เห็นไหม เปิดก่อนก็ เปิดที่หลังก็เปิดยืนนิ่งๆไปครับ โอ้โห ตัวนี้นี่แม่ง เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง แต่ถ้าเปิดที่หลังนี่ก็อาจจะสู้ยากนะครับ แต่ถ้าเปิดก่อนก็บอกเลยว่าได้เปรียบแน่นอน มา ต่อนะครับ เอาล่ะ เจอกับเอลโลนี่ ขอเปิดก่อนอย่างเดียวพอ ไม่ขออะไร เรียบร้อย บอกเลยเรียบร้อย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะ one turn ได้หรือเปล่าไง เพราะว่าเอโลนี่มันก็มี skill ย้ายใช่ไหมมันก็มี skill เดี๋ยวนะ โอเค ฮึบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออว่ะ ฮึบ ไม่ได้ว่ะ ผมลืมไปว่าน้องเอโลนี่นะครับ เขามี skill ตัว เอาละ ฮึบ ต้องไปสร้างที่จุดสตาร์ทก่อน 1 เมืองนะครับ โอเค สวยงาม วับกับเมืองครับ ติดรองเท้านะครับ 10ป่ะ ฮึบ skill warp กับเมืองผมออกว่ะ แต่ผมใช้ไม่ได้ไง แต่ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็ชิวๆละ มีเมล็ดพันธุ์งอกงามเต็มที่ไปหมดเลยอ่ะ มันวิ่งผ่านไปได้ครับ คือมันจะมี skill อ้าว อ๋อ เอาเลยเต็มที่เลยลูกพี่ <laughs> เขาต้องกันเราไว้เห็นไหม คือเขากันเราจบวิกนะครับ อ่ะ เอาเต็มที่ คือเล่นตัวนี้มันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ โอ้ เอาเลยเต็มที่เลยครับ สร้างแลนด์มาร์ค แต่ เมืองเราอ่ะยังพอให้จบได้อยู่นะ ฮึบ เอาละฮึบ อ้าวโดนบังคับย้ายอีก มานี่เลย เอ้ยโดนไปดิ วิ่งไม่ได้กูก็ล้มอ่ะมา เอาละ11ไปครับ จะยังไงล่ะครับ เลือกพื้นที่ก่อสร้างเหรอ ผมเลือกตรงไหนดีอ่ะตรงนี้ผมไม่ใช่เมล็ดพันธุ์นะฮะ เอ้า อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย คือตัวนี้นะครับจบได้ทั้งล้มและวิกนะครับมันก็ <laughs> เฮ้ยมันเล่นสนุกดีนะ มันเล่นเพลินๆดีถ้าเกิดว่าเราไม่ซีเรียสนะครับแบบว่าเอ้ยตายก็ตายอย่างเงี้ยเราถ้าเราไม่ได้ซีเรียสกดกันคะแนนมาแล้วนะครับก็เอาไว้เล่นแบบ ขำๆได้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างปวดเลยนะ skill เมล็ดพันธุ์นะครับผมโอ้ มาอีกสักตาหนึ่งว่าติดลมเว้ย เอาละเจอกับ Evo ไอรินมา ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆเลยไม่ต้องทำอะไรยืนนิ่งๆ นะยืนนิ่งๆไปเลยยืนนิ่งๆชิวๆไป นะครับมีการวิกอย่างนี้ก็จบครับ ฮึบ อ่ะยืนนิ่งๆชิวๆไป รองเท้านินจาแม่งออกดีมากเลยว่ะ เพลินน่ะบอกเลยเพลินเพลิน เรียกไป ฮึบ เห็นไหมหมวกฉีดน้ำช้างออกอีกครับ ออโต้ให้ผมแล้วฮะตอนเนี้ย ฮึบ ฮึบ เลือกตรงนี้ ฮึบ ฉีดน้ำช้างออกอีกแล้วครับ ออโต้ไปแล้วครับ เรียกว่าปล่อยจอยไปแล้ว เพราะปืนฉีดน้ำช้างเนี่ย turn หนึ่งมันสามารถออกได้หลายตาเลยนะ ฮึบ เมื่อกี้ผมแค่จบ turn แรกใช่ไหม นี่ผมยังไม่จบ turn 2เลยไม่ใช่ เนี่ย กูยังไม่จบ turn แรกเลย ฮึบ รองเท้านินจาออกเอาเป็น ตรงนี้ก็ได้จริงๆจะจบก็น่าจะจบได้เลยมั้งถ้า skill ย้ายออกเรียบร้อย ผมแล้วสงสารเขาจริงๆ ผมแล้วสงสารเขาจริงๆ คือตัวมันไม่จำเป็นต้องสร้างแลนด์มาร์กเลยว่าแม่งโหดว่ะ เนี่ยชนะรัวๆเลยอ่ะ เฮ้ย <laughs> เอาแล้วชิบหายแล้ว มันต้องมีทุก ID เว้ยหมวกเนี่ยบอกแล้วคือผมน่ะทำไปแล้ว3 ID แต่ว่าอีก ID นึงกำลังชั่งใจอยู่นะครับว่าจะเอา หมวกหมัดหรือว่าหมวกช้างดี หมวกช้างครับต้องหมวกช้างเท่านั้นหมวกช้างเท่านั้นโอเคอีกตาหนึ่งเว้ยติดลมเว้ยมันเพลิน เอาละครับผมก็เจอกับอีโวอนุบิสนะ เปิดก่อนครับ ชิวๆ ตัวนี้ไม่ต้องสร้างแลนด์มาร์กอยู่แล้ว <laughs> ตัวนี้ไม่ต้องสร้างแลนด์มาร์กอยู่แล้วครับผม ฮึบ โอ้โหงานมาเลยว่ะเฮ้ย ฮึบ ผมเลือกเป็น นี่แหละผมเลือกเป็นเมืองเขานั่นแหละ ฮึบ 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 เลือกที่จะสร้างผมไม่สร้างแล้วกัน โอเคมา ขอให้รองเท้าออก ขอให้รองเท้าออก ฮึบ โอเคปืนฉีดน้ำช้างออกนะครับ ฮึบ โอเค อือ ฮึบ แม่ มันอีกหน่อยเดียวเองจะถึงแล้ว เขาต้องเร่งตักเมืองผมแน่นอนน่ะ เอาเลยเต็มที่ เขาตัดผิดหรือเปล่าวะ อ๋อโอเคเขาตัดไม่ผิดนะครับ แต่ก็อย่างนั้นแหละครับแต่ก็ต้องใช้การนางฟ้าครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ต้องใช้การนางฟ้าแหละครับ อันนี้ถ้าเขาทอยแสดงว่าหมวกป้องกันเขาหมดแล้วนะ เรียบร้อยครับขายเมืองอะฮะ ยังไง อาการมันเป็นยังไงไหนบอกสิ สร้างแลนด์มาร์คครับถามว่าเราจะฆ่าเขายังไง เราก็ฆ่าเขาด้วยการจบล้มไงฮะ skill บังคับย้ายผมไม่ออก เฮ้ย ออกหน่อยเถอะท่าน ขอละ นะ บังคับย้ายผมออกปะวะ เรียบร้อยครับ อนุบิดาอนุบิดา เรียบร้อยครับ <laughs> เฮ้ย เอาเรื่องว่ะขอแค่เปิดก่อนนะเอาเรื่องอยู่นะตัวนี้ ติดลมอ่ะเดี๋ยวนะ อย่าลืมนะเซตนี้เท่านั้นนะ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคปะต่อนะครับ โอ้โห เจอกับไก่เดนิส อัศวินรัตติกาลครับผมนี่เป็นไงล่ะ จบวิกขำๆแล้วกันนะครับผม แบทแมนรีเทิร์นครับว่า เดี๋ยวนะ คือมึงจะมาไม่ออกตรงนี้ไม่ได้นะ ฮึบ ฮึบ เอาเป็นตรงไหนดีอะ9แล้วกัน ฮึบ ฮึบ รองเท้านินจาออก ก็จบยังไงก็ได้อะครับ เพลินอะ บอกเลยเล่นเพลินมาก นะครับผมสำหรับ อีโวไดลิสบวกกับหมวกช้างชิบหายแล้วกู ตายแล้วเราจะปล่อยคลิปนี้ดีไหมอะ กลายเป็นว่าจะเป็น อีโวไดลิส fever สิโอ้โหหมวกช้างน้ำนี่บอกเลยว่าทุกคนต้องมีแน่นอนแล้วบอกเลยว่าราคาถูกมากนะครับราคาถูกมากแบบใช้วัตถุดิบ S แค่อันเดียวนะครับผมก็ปิดมาแค่แบบ 1,000อ่ะพันกว่าบอกได้เลยว่าสำหรับจี้ที่ดีๆสำหรับ อีโวไดลิธ อย่างนี้คุ้มมากนะครับใครที่ไม่ทำก็ทำซะนะครับหรือถ้าใครที่ หมดเพชรไปกับ หมวกป้องกันโจมตีหรือว่าหมวกหุ่นไล่กานะครับผมหมวกฟางหุ่นไล่กานะครับผมว่าก็ดีนะแต่ถ้าใครที่เพชรเหลือแนะนำหมวกช้าง หมวกช้างนี่เลยนะครับผมใส่คู่กับรองเท้านินจานะครับก็ combo กับหลายๆอย่าง ผมว่า combo กับหลายๆตัวอยู่นะ combo กับหลายๆตัวอยู่เพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำก็เล่นได้นะครับผมก็เล่นได้อยู่ประมาณหนึ่งนะ อาจจะไม่ได้โหดแบบว่าฆ่าได้ทุกตัวแต่ก็ เล่นขำๆได้นะขำๆแต่ก็ชนะรัวๆ <laughs> โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่สนใจจะซื้อขายไอดีก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า